ทองคำกันต่อเลยนะครับ วันทองคำในช่วงนี้ก็จะเริ่มเห็นว่านิ่งๆแล้วนะและบางจังหวะนี้อาจมีการปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับ เราไปคุยทิศทางและแนวโน้มข้างหน้ากันนะครับกับคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ คุณสุทธิพันธ์ค่ะ
ครับทองคำก็เริ่มอ่อนตัวลงมาแล้วนะฮะไม่ทราบว่ามัน จะเป็นลักษณะนี้ไป ไปไปอีกนานไหมฮะจะมีปัจจัยอะไรเข้ามากระตุ้นให้ไปด้านบวกหรือด้านลบนะฮะ
คือหลักๆก็อย่างที่
อืม
พฤติกรรมทองคำที่เคยผ่านมาคือทุกครั้ง
ครับ
ที่รอข่าว คิว อี โลต่อไม่โลต่อต้นช่วงรอข่าวก็จะมีแรงซื้อกันขึ้นมาแต่หลังจากมีการ ประกาศออกมาแล้วว่าไม่ถ้า มีการโลต่อไปก็คือหลังรับข่าวทองคำก็ย่อๆมากลับตัวมาเป็นตัวทองคำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้ทองคำไม่ค่อยได้ตอบโจทย์ให้ผลประโยชน์ในการลงทุนน้อยกว่าการลงทุนในในหุ้นก็จะมีการย่อลงมาแต่หลักหลักๆสัปดาห์นี้เราเชื่อว่าก็ยังน่าจะเป็นไซด์เวย์อยู่เพราะว่าวันพุธกับวันพุธเช้าแล้วก็พุธ
อืม
ตีหนึ่ง
ครับ
อาจจะอาจจะมีการแถลงข่าวของประธานเฟดนะคะแล้วก็ตอนตีหนึ่งจะเป็นการแถลงข่าวของ เอฟ โอ เอ็ม ซี Minute ก็คืออาจจะแถลงเกี่ยวกับที่ผ่านมาว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงมีอะไรที่จะต้องเอ่อที่ที่ทำไปแล้วบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะดูว่าเอ่อมีแตะถูก อะไรที่เกี่ยวกับการจ้างงานเศรษฐกิจโดยรวมหรืออะไรไหมถ้ามีแล้วก็มีการส่งผลให้ทองคำเนี่ยเอ่อปรับตัวขึ้นหรือลงไหมแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยเป็นข่าวที่รับรับกันมาแล้วในตลาดก็คงจะแกว่งตัวในกรอบแต่หลักๆน่าจะมาดูวันพฤหัสคือผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานเอ่อก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเลขที่จะประกาศนะคะครั้งนี้ประเมินไว้ที่ สามแสนสามหมื่นสามพัน ครั้งที่แล้วเนี่ยประกาศอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน
ครับ
ก็ดูว่าถ้าตัวเลขดิบกันเยอะก็อาจจะมีการส่งผลให้ทองคำแกว่งตัวค่อนข้างเยอะเราประเมินแนวรับของสัปดาห์นี้นะคะน่าจะอยู่รับแรกที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดูว่าตัวสุดท้ายคือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เอาอยู่ไหมถ้าเอาอยู่ก็มีโอกาส rebound กลับขึ้นไปส่วนแนวต้านเนี่ยวันนี้เราประเมินไว้สัปดาห์นี้เราประเมินไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย เป็นต้านแรกต้านถัดไปอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
อืมถ้าถ้าสามารถเบรกไปได้นี่จะไปไกลไหมฮะ
ก็เอ่อเหมือนกับช่วงนี้แทบจะไม่มีตัวส่งเท่าไหร่ถึงไปได้ก็คงจะได้ประมาณสักพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ่อแปดสิบปลายๆอะไรประมาณนี้คงไปได้ไม่ไม่พ้นพันสี่อ่ะ
อืม ครับ อือฮึกำลัง
จนกว่าจะมีข่าวอะไรที่มาบูตให้ ทองคำกลับตัวมาเป็น safe haven อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ กำลังซื้อนี่หายไปหายไปหายไปเยอะไหมฮะในช่วงนี้
ก็ก็ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วเช้านี้ก็แถมมีแรงขายลงมาค่อนข้างเยอะเพราะเปิดตลาดมาตั้งแต่เช้าเอ่อไปทำไฮอยู่ที่
อือฮึ
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเศษๆแล้วก็มีการทยอยขายลงมาเรื่อยๆจนปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ปลายๆอะค่ะ
อือฮึแสดงว่านักลงทุนในต่างประเทศก็ใช้กลยุทธ์พอ
เริ่มรับข่าวค่ะ
เด้งเด้งปุ๊บก็ขาย
ค่ะ
ย่อลงมาก็รับอยู่ประมาณนี้จะเล่นรอบอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะแต่ถึงถึงรับเนี่ยก็ยังมองว่ายังยังยังเป็น
น่าจะเป็นกล อือฮึ
sideway down อยู่
อืม
ยังไม่เห็นข่าวอันไหนที่จะมาเอ่อทำให้เป็นปัจจัยที่ผลักดันให้ทองคำกลับตัวขึ้นได้ในช่วงนี้อะค่ะ
ครับ อืมคือ
ค่ะ
คือในแรงซื้อแรงขายจะมีประเภทที่ว่าพอเด้งมาก็ขายอาจจะขายร้อยหนึ่งอาจเวลารับนี่อาจจะรับ เวลาย่อลงมารับสักห้าสิบ
สักห้า ค่ะอะไรประมาณนั้น
จนกว่าจะชัดเจนอะไรถึงจะรับเยอะอะไรประมาณนั้นก็เลยจะทำให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ราคาทองในช่วงนี้ก็จะอยู่ในลักษณะอย่างนี้ไซด์เวย์ไปเรื่อยๆน่าจะตลอดทั้งสัปดาห์
ทองคำ ค่ะ จนกว่าจะมีความชัดเจนค่ะใช่ค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
ก็กลยุทธ์กลยุทธ์นี้ก็แนะนำให้คุณผู้ฟังที่ลงทุนอยู่ก็น่าจะใช้ตรงนี้ได้อยู่
ค่ะใช่ค่ะแต่ก็ต้องใช้ความระมัดระมัดระวังอะนะคะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงซึมๆไม่มีข่าวเลยก็เป็นไซด์เวย์ไปกรอบแคบๆแต่ถ้ามีเกิดมีข่าวอะไรเข้ามาเนี่ยความเป็นไปได้ที่จะดีดขึ้นแรงหรือความเป็นไปได้ที่จะกดลงแรงเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะเหมือนอยู่ในระดับกลางๆนะคะ
นะสำหรับสัปดาห์นี้ ครับ อืม อืมครับแต่ที่เราเรดาร์ส่องดูแล้วตอนนี้ยังไม่น่าจะมีข่าวใหญ่มากฮะคุณคุณพวรรณเว้นแต่ว่าเป็นข่าวช็อกโลก
สัปดาห์นี้ยังไม่เห็นนะคะ
อืม อืม
ถึงถ้าประกาศมานางเยเลนถ้ามีการเอ่อออกมาแถลงว่าจะมีการโหลดต่อไปก็ถือว่าเป็นข่าวที่รับ
อืม ข่าวเก่า
รับกันอยู่ในตลาดแล้วยังไม่เห็นข่าวอะไรที่จะมาช็อกโลกอะค่ะ
อืม อืมนะฮะ
ค่ะ
ก็สัปดาห์นี้ก็ดูเล่นตามกรอบแล้วกันเอาตามนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณนะครับคุณพวรรณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับราคาทองนะครับที่ประกาศโดยสมาคมค้าทองคำในเช้าวันนี้นะครับทองคำแท่งรับซื้อที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทนะครับแล้วก็ขายออกที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาทส่วนทองรูปพรรณนะครับรับซื้อที่บาทละ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสิบเก้า บาทหกสิบแปด สตางค์ขายออกที่บาทละ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นะครับอ้างอิง Gold Spot คือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญห้าสิบเซนต์ แล้วก็อ้างอิงค่าเงินบาทในเช้าวันนี้นะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้าเก้า บาทต่อดอลลาร์ราคาวันนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นอ่าขออภัยครับปรับตัวลดลงนะฮะห้าสิบ บาทนะครับส่วนราคาทองในตลาดต่างประเทศนะครับในเช้าวันนี้ ในตลาดสปอตที่ดูอยู่นะฮะก็มีบางช่วงจังหวะใกล้ไปถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะฮะ แต่บางจังหวะนี้ก็ถูกแรงเทขายลงมาจนหลุดเส้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด ไปนะฮะตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิ หกจุดหกศูนย์ จุดนะครับอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์หกสิบเซนต์นะฮะลดลงมาประมาณสักแปดสิบเหรียญอ่ะแปดสิบเซนต์นะฮะหรือ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเราไปดูราคาสินค้าเกษตรกันก่อนนะครับ